วันนี้เราก็มาลงโปรแกรมนะครับ จะดูว่าโปรแกรมดูภาพนะครับที่ติดมากับ Windows นะครับ มันดูภาพ ได้ไม่ละเอียดนะครับ อย่างนี้นะครับเรา double click ไปนะครับดูกดที่มุมมองก่อนนะครับ double click ไปแล้วทีนี้มันหาตัวเลื่อนไปไม่ได้นะครับเลื่อนถัดไปนะครับ แบบนี้เราจะอ๋อตัวนี้เลื่อนถัดไปนะครับ ถ้าไม่ work นะครับเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับเราเคยดูแต่โปรแกรม ACDsee นะครับที่ว่าโปรแกรมดูภาพนะครับ ตัวนี้เราไม่อยากได้เราก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ คลิกเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ พิมพ์คำว่า โปรแกรม ACDsee นะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ ผมเดี๋ยวผม เข้าไปที่ YouTube ก่อน เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า ACDsee นะครับ ACDsee Pro 10 วิธีใช้ ก็จะขึ้นมานะครับสอนการติดตั้ง ACDsee นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดนะครับเราเข้าไปก่อนนะครับไอ้
สวัสดีครับผมก็จะมาสอนนะครับผม
YouTube นี่มันจะสอน วิธีการติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็ มันจะมีลิงก์ให้เราดาวน์โหลดนะครับเขาจะแนบลิงก์มานะครับนี่อย่างนี้ ตัวนี้นะครับลิงก์นะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเรา กดเพิ่มเติมก็ได้ครับเขาก็จะแสดงมานะครับ แสดงมาเยอะอยู่นะครับ เราเข้าไปที่ โปรแกรมที่เขาให้ดาวน์โหลดนะครับของ นอนน้อยสตูดิโอนะครับนอนน้อยโปรแกรมฟรีนะครับ เขาจะมาแชร์ลิงก์ให้เรานะครับ เราเข้าไปเลยครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ ค้างเหรอ เข้าไปดูนะครับคลิกอ่านรายละเอียดนะครับนี่ก็สอนติดตั้งนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็คลิกตัวนี้นะครับดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะขึ้นมาว่าดาวน์โหลดอัตโนมัติ 6 วินาทีนะครับ2แล้วครับ อันนี้นะครับมันจะขึ้นตรงนี้ว่ากำลังรอนะครับ หน้านี้ก็จะขึ้นมานะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ACDSee Photo อันนี้ Photo นะครับ เราจะเอา ACDSee Pro 10.4 นะครับ อันนี้คือ Photo คือตัดแต่งภาพนะครับตัดต่อภาพ ตัดแต่งอันนี้ ACDSee Pro โปรแกรม ดูภาพนะครับเอากดดาวน์โหลดไปครับ เสร็จแล้วหน้านี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ให้เรา เดี๋ยวเข้าไปหน้าเดิมกันนะครับไอตัวนี้ pop-up โฆษณาก็จะเด้งมาเรื่อยนะครับเราก็ทำการปิดกากบาทไปนะครับ พอมาเจอหน้านี้นะครับผมจะให้ดู ตรงนี้ก็ตอบว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับคลิกติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ นี่นะครับ โฆษณานะครับตัวนี้หน้านี้เราปิดไปเลยนะครับถ้าโฆษณาเด้งขึ้นมา จนมาเจอหน้าเก่าให้คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ พอมาเจอหน้านี้นะครับมันจะเป็นโฆษณานะครับ ให้เรามาคลิก ที่ตัวนี้นะครับ เพื่อกลับมายังหน้าเก่านะครับ แล้วก็คลิก ที่นี่เพื่อดำเนินการต่ออีกครั้งนะครับ โฆษณาก็จะเด้งมาเรื่อยๆนะครับเรายังไม่ต้องไปสนใจนะครับเราสั่งปิดกากบาทไปนะครับ กากบาทไปนะครับ ตัวนี้หน้านี้ปิดไป ตัวนี้จะกลับมาให้เราทำเครื่องหมายอีกครั้งนะครับ ให้เราติ๊กไป โฆษณาก็จะเด้งมาเรื่อยๆนะครับเราก็สั่งปิดไปเรื่อยๆนะครับ ติ๊กไปอ๋อหมดอายุเหรอ ตรวจสอบหมดอายุเลือกช่องทางทางเครื่องหมายอีกครั้ง ปิดหน้านี้ไปครับปิดหน้านี้ไป มันโฆษณาเยอะนะครับ เข้าที่ดาวน์โหลดอีกทีนะครับ มาย้อนกลับมาหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ACDSee Pro 10.4 คลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิก นี่รอกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับโฆษณามานะครับ มาเยอะก็สั่งปิดไป เราคลิกมาหน้านี้อีกครั้ง สั่งปิดไปอีก จนกว่าหน้านี้จะขึ้นมานะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ติ๊กเข้าไป แล้วก็คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับ เวลาเราจะดาวน์โหลดอะไรเนี่ยครับ มันจะมีโฆษณาเด้งมากวนใจนะครับ ให้เราสั่งปิดมันไปนะครับ นี้ปิดไปเลยนะครับ หน้านี้ไป แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่ออีกครั้งนะครับ จนกว่ามันจะเจอให้เราดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็โฆษณามาอีก ก็สั่งปิดอีกนะครับ ปิดหน้าที่โฆษณาไปนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่ออีกครับ คลิกจนกว่ามันจะเจอหน้าให้เราดาวน์โหลดนะครับ หน้านี้ก็โฆษณาอีกนะครับ เราสั่งปิดได้เลยครับ ตัวนี้ก็คลิกดำเนินการต่อเหมือนเดิมนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะครับ คลิกดำเนินการต่อเรื่อยๆนะครับ ตัวหน้านี้ก็สั่งปิดไปครับ ลิงก์หมดอายุ คลิกดำเนินการต่อ เอาอีกแล้ว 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 ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วนะครับ ลิงก์ของคุณใกล้แล้ว เห็นไหม มันจะโชว์ที่ตัวนี้นะครับ มันจะให้เรา 987654321 นะครับ พอได้หน้านี้ขึ้นมาก็มาดูตรงนี้นะครับ มันจะกดให้เรากดรับลิงก์นะครับ แล้วก็กดรับลิงก์เลยนะครับ เสร็จแล้วหน้าดาวน์โหลดก็จะขึ้นนะครับตัวนี้คือโฆษณาอีกนะครับ สั่งปิดมันไปเลยนะครับ นี่จะขึ้นมานะครับ ACDSee Pro ACDSee Pro 10.4 Built in 686 คูณ 86 คูณ 64 นะครับ 2018 ในรูปแบบ WinRAR WinRAR นะครับ ก็จะทำเป็น บีบอัดมานะครับ ก็กดดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะครับ กดใหม่นะครับ ดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ อันนี้กดปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรม IDM นะครับ โปรแกรมที่เราติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดไว้มันจะเด้งมาให้เราดาวน์โหลด ACDSee นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ เราจะไปเก็บไว้ที่ไหนก็ กดไปนะครับ เรียกดู ผมจะเอาไปไว้ที่ดาวน์โหลดดีกว่านะครับ ไดซีชื่อดาวน์โหลดเลยนะครับ กดไว้ กดโอเคครับ บันทึกไว้เลย ทีนี้เราก็กดเริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ ตอนที่เราดาวน์โหลดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าโปรแกรมสแกนไวรัสเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราไปทำการปิดมันซะนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปเปิดที่เก็บนะครับ ที่ตั้งนะครับ เปิดด้วย เปิดโฟลเดอร์นะครับ เข้าไป ทีนี้ ACDSee ก็จะมา บีบอัดมาในรูปแบบ WinRAR นะครับ WinRAR นะครับ ทีนี้เราก็คลิกนะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวา เราจะสั่งคลายไฟล์นะครับ คลิกขวาแล้วก็ เราจะสั่งแตกไฟล์ให้ลงที่นี่นะครับ extract here นะครับ ทีนี้ โฟลเดอร์ก็จะได้มานะครับ สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ได้มาตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับที่ว่าแตกไฟล์มาแล้วเราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะมีไฟล์ให้ ตัวนี้ไฟล์ keygen คือ ไฟล์ crack นะครับ ให้เราไปแตกอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปติดก่อนนะครับ อันนี้คือระบบปฏิบัติการแบบไหนนะครับ Windows ของเราลงแบบระบบไหน 64 บิต หรือว่า 32 บิต 32 บิตนะครับ 32 ก็คือ 86 นะครับ ศัพท์คอมนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า 86 นะครับ แต่เป็น 32 บิต เราไปดูยังไงนะครับ ก็เข้าไปหน้านี้เลยนะครับ อันนี้ขอพับไว้ก่อน เข้าไปที่หน้าจอนะครับ เข้าไปที่ดูที่ My Com นะครับ PC ของฉันนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คุณกดคุณสมบัตินะครับ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ชนิดแฟ้มระบบนะครับ ชนิดระบบนะครับ ระบบปฏิบัติการ 64 บิตนะครับ ระบบ 64 บิต ตัวประมวลผลที่ทำงาน บนระบบ 64 บิตนะครับ ทีนี้เราได้แล้วนะครับ ถ้า 32 มันก็เขียนไว้ว่า 32 นะครับ ทีนี้เราได้แล้วเราก็ ทำการติดตั้งนะครับ โดยคลิกเข้าไปที่เดิมนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ 64 บิตนะ คลิกขวา ใช้งานในฐานะผู้ดูแล นี่ก็ตอบใช่ครับ ทำการติดตั้งไป ก่อนติดตั้งก็ทำการปิดตัวสแกนไวรัสนะครับ อันนี้ผมปิดแล้ว พอถึงหน้านี้ให้เรากด next ไปนะครับ I accept the ตัวนี้เลยนะครับ ข้างบนเลยนะครับ กด next ไป ตัวนี้ก็ complete นะครับ next ไป กด install นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้ ก็ต้องรอไป หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็กด finish นะครับ พอหน้านี้ก็กดปิดไปนะครับ นี่พับลงไป พับไป เราจะเห็นว่ามันจะได้ ACDsee 2 ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่รูปแดงๆนี้นะครับ แล้วก็รันในฐานะผู้ดูแล ใช่ CDC ก็จะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่อีเมล เพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเราไปคลิกที่ตัวแคกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ แคคของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เห็น ไฟล์ WinRAR นะครับ WinRAR นะครับ เราเข้าไปแตกไฟล์ที่ WinRAR นะครับ คลิกขวา Extract here นะครับ มันจะมาได้ keygen ตัวนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราต้องเปิดนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดเราต้องสั่งปิด Wi-Fi ก่อนครับ ถ้าใครมีสายแลนก็ดึงสายแลนออกนะครับ ปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ตัวนี้เราต้องเอาออกกัน ยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ ยกเลิกแล้ว คลิกขวาที่ keygen นะครับ ที่เราแตกมาแล้วนะครับ คลิกขวาใช้งานในฐานะผู้ดูแลครับ ตอบใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัว patch นะครับ เป็นตัว แพทนะครับ ทีนี้เราคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ คลิกให้มันมาซ้อนกันตรงนี้นะครับ เราจะได้ดูนะครับ ไอตัวนี้ เราต้องตอบว่าลงทะเบียนแบบออฟไลน์นะครับ เนี่ย offline generation นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้นะครับ ACDSee Pro V16 เราคลิกตรงนี้นะครับ เพราะเรา ACDSee System ACDSee Pro 10 นะครับ โปรแกรมของมันคือ ACDSee Pro 10 ครับ กดไปครับ เสร็จแล้ว มาที่ตัวนี้ ที่ Gen Generate Key นะครับ กดตัวนี้ครับ Generate Key กดตัวนี้แล้วไอ้คีย์นี้จะเปลี่ยนนะครับ เราจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ว่ามันเปลี่ยนไปนี่ครับ เสร็จแล้วคลิกคลุมนะครับ แล้วก็สั่ง Copy นะครับ จะ Ctrl C ก็ได้ครับ Ctrl C คือ Copy นะครับ หรือจะคลิกขวา สั่ง Copy ก็ได้ครับ สั่งคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ คลิกขวาวางเลยครับ หรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Continue นะครับ Continue ไปครับ ตกลง เดี๋ยวเอาใหม่ Lang ACDsee เราสั่งปิดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อย ACDsee Pro 10 ACDsee Pro 10 Generate ใหม่นะครับ เอาอีกทีสิ Ctrl C Ctrl V Continue สิได้แล้วนะครับ ทีนี้เปิดหน้านี้ขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ request code นะครับ ให้เรา copy ไอตัวเลขตรงนี้นะครับ ตัวเลขตัวหนังสือ ให้ copy key ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ copy ไปครับปุ๊บ ผมจะใช้คำสั่ง Ctrl C เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้แล้ว Ctrl V เลยนะครับ ผมก็จะมาวางตัวนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มากดที่ generate unlock นะครับปุ๊บ คีย์มันก็จะมาโผล่มาตรงนี้นะครับ ถ้ากดอีกทีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับไม่เปลี่ยนละโอเค ทีนี้เราก็มาคลิกครอบนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ หรือ Ctrl C เสร็จแล้วก็ Enter Unlock Code ตัวนี้นะครับ กด Enter Unlock Code ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาที่เรา Copy ไว้ที่ Generate Key นะครับ มาวางไว้คลิกขวาครับ วางครับ เสร็จแล้วก็ Verify กดตรงนี้นะครับกด Verify ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ มันจะเขียนว่า เราได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ กดตกลง หน้านี้ผมก็จะปิดไปเลยนะครับปุ๊บ เดี๋ยว cancel ไปก่อน Verify โอเค มันน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ ลองปิดดูแล้วก็เข้าไปที่ ACDsee ใหม่สิ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับง่ายดี ดับเบิลคลิกไปครับมาละ ทีนี้จะดูว่ามันถาม <coughs> เอ้ามันยังถามอยู่อีก เรามาดูอีกทีนะครับ อ๋อมันยังถามอยู่แสดงว่าเรา ผิดพลาดไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ลงทะเบียนแบบออฟไลน์ เสร็จแล้วก็ เข้าไปอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ keygen นะครับ คลิกขวาใช้งานในฐานะผู้ดูแลนะครับ ตอบใช่นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงทะเบียนใหม่นะครับ ตัวนี้ ให้เปลี่ยน